เอาละบาดนี่ข้อมูลของเฮาทั้งเบิดก็ถือว่ารวบรวมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ลองมาซอยกันคิดเบิ่งดูว่าหลังจากนี้สินำข้อมูลไปใช้จั่งใดเพื่อสิได้ตอบประเด็นปัญหาที่เฮาตั้งขึ้นมายามเอาไปเสนอให้ครูฟังครูสิได้เข้าใจง่ายๆ
กลุ่มของเราต้องแตกต่างจากกลุ่มของผู้อื่น
เราสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
นั่นแหล้ว
คิดออกแล้ว
ตกใจเบิดคิดอิหยังออก
เรามาเฮ็ดรายการโทรทัศน์บ่ เดี๋ยวเป็นสร้างภาพให้
เออแม่น แล้วให้หยองอะเป็นคนบรรยายข้อมูลหมดเลย
อันนั้นบ่แม่นปัญหาดอก ว่าแต่เฮาสิถ่ายอยู่หม้องใด
เอ้า ก็ไปถ่ายบ้านผู้ใหญ่บ้านเด้ เวลาบรรยายนี่สิได้ออกมาสวย สิได้เห็นถึงการย้อมผ้าจากดอกบัวแดงแห้งหมักโคลนนำ
อือ แม่นเหตุผลนี้อยู่ติ
เออแม่นอยู่บ่
โอ้ย สูเชื่อโลด เดี๋ยวเราไปเตรียมกล้องก่อนเด้อ มื้ออื่นเจอกัน
อ้าว ไปแล้ว
อาลาด ไอแพด
อันห้วยเกิบแล้วปะนี่ซุมเฮาพร้อมแล้วเด้นี่
เบิดหนึ่งเบิดหนึ่ง เย็นๆนะเพื่อน เอาลูกแก้วมาพอดีเลย บอกเพื่อนพี่หน่อยสิ ถ้าเอาดอกบัวแดงไปย้อมผ้าก็จะได้สีแดง
ถ้าย้อมจากดอกบัวแดงสดจะได้สีทองอ่อน ถ้าย้อมจากดอกบัวแดงแห้งจะได้สีทองเข้ม ถ้าย้อมจากดอกบัวแดงแห้งหมักโคลนจะได้สีดำสนิทค่ะ จะมีก็แต่ย้อมจากกลีบดอกบัวแดงที่จะได้สีชมพู ไม่มีนะคะที่ย้อมจากดอกบัวแดงแล้วจะได้สีแดงอะค่ะ
เห็นไป ที่เซียนหอมเว้ามาน่ะ ถูกเป๊ะเป๊ะเลย
อย่าให้เป็นเลยไหมล่ะข้อมูลเฮารวบรวมและสรุปมาเบิดแล้วแหล่งอ้างอิงก็ชัดเจนแล้ว มื้อนี้มาถ่ายงานเด้อย่าหลงประเด็นไหมล่ะ แล้วไปนี่กล้องถ่ายแต่โดดแล้วไปลุก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการโสเจ๊ง Channel วันนี้เรามาพบกับกระบวนการ Contextualizing การย้อมผ้าจากดอกบัวแดงแห้งหมักโคลนครับผม ซึ่งกระบวนการนี้มีที่มาสืบเนื่องมาตั้งแต่การตั้งประเด็นคำถาม การรวบรวมหลักฐาน การประเมินค่าหลักฐาน จนนำมาสู่กระบวนการนี้แหละครับ และหลังจากนี้เราจะพาทุกท่านได้รู้จักกระบวนการย้อมผ้าจากดอกบัวแดงแห้งหมักโคลนว่ามีกระบวนการและวิธีทำอย่างไร ส่วนต่างๆของดอกบัวแดงให้สีอะไรไปชมกันเลยครับ หนึ่ง การย้อมผ้าจากสายบัวแดงจะได้สี สีเงิน สอง ถ้าย้อมจากสายบัวแดงตากแห้ง จะได้สีเงินอมทอง เจี๊ยบ สาม จากสายบัวแดงสดผสมดินโคลน จะได้สีเทาเข้มเกือบดำ สี่ จากดอกบัวแดงสด จะได้สีทองอ่อนๆ ห้า จากเกสรดอกบัวแดงจะได้สีทองแต่ มีกลิ่นหอม หก จากดอกบัวแดงตากแห้ง จะได้สีทองเข้ม แต่ถ้าเราผสมสารส้มลงไปจะได้สีทองเขียว
เอาแน่
ๆนี่ เจ็ด จากดอกบัวแดงตากแห้งมาโคน จะได้สีดำสนิท แปด ส่วนกลีบบัวได้สีชมพู แต่ถ้าอยากได้สีม่วง ก็แค่ผสมมะนาว ถ้าใช้ปูนแดงกับมะขามเปียก ก็จะได้สีเขียวขี้ม้า
คัด
ใส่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  มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
คันตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยสิส่งให้สูเบิ่งก่อนคันโอเคแล้วเนี่ยสินัดครูนำเสนองานเลย
ว่าแต่ตอนเนี้ย ได้ข่าวว่าที่อังกฤษอ่ะโควิดระบาดแห้งหลายจักตอนนี้เทียนหอมสิเป็นแนวใด
จริงๆ ตอนนี้เราก็เป็นห่วงหลายคือกัน
ขอให้บ่เป็นหยังหลาย สิได้ฟ้าวมานำเสนองาน
ว่าสั่นเฮาฟ้าวไปตัดต่อไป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 